สวัสดีครับวันนี้พบกับเราอีกแล้วกับ เอ็กซ์ เอส นะครับวันนี้เราจะมาบอกข้อมูลของ SCP หนึ่งหก SCP ไม่ใช่ดิ SCP หนึ่งศูนย์หก นะครับมีคนขอมานะครับว่า ทำวิดีโอ ข้อมูลของ SCP หนึ่งศูนย์หก ตัวนี้เลยนะครับก็ผมจะมาบอกนะครับอันนี้ผมใน Google นะ ก็พิมพ์ตามนี้เลย นี่กับข้อมูลประมาณนี้ ซึ่งข้อมูลตัวนี้ครับผมไม่รู้นะมันกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็ก็อ่านไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวผมอ่านให้นะ SCP หนึ่งศูนย์หก นั้นดูเหมือนตัวตน แบบมนุษย์วัยชราซึ่งอยู่ใน สภาพเน่าเปื่อย เน่าเปื่อยจริงนะครับ เอ่ออย่างมาก ลักษณะ ภายนอกนี้มีความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเขียนผิดปะวะเปลี่ยนแปลงอยู่บาง อยู่ อยู่บ้าง มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่นะ แต่ทั้งหมดจะมีสภาพของเนื้อตายเน่า ให้เห็นเสมอ SCP หนึ่งศูนย์หก นั้น ไม่ว่องไวนัก และจะอยู่เฉยๆได้เป็นวันๆเพื่อ รอเหยื่อ SCP หนึ่งศูนย์หก ยังไม่สามารถ ยังสามารถเคลื่อนไป ตามพื้นผิวที่เป็น แนวตั้งได้และ สามารถยืนกลับหัวได้เท่าไหร่ มีแค่นี้เหรอ ครับทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไปหาดูกันได้เลย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรนั่นนายคาบอะไรนั่นน่ะ จิ้งเหลน นายไปกินอะไรมา โอเคครับเดี๋ยวผมขอไป ก็จะเป็นแค่นี้ครับกับ S ข้อมูลของ เอส ซี พี ตัวนี้นะครับ ก็ลาก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าข้อมูล เอส ซี พี ตัวอะไรก็มาขอกันได้นะครับ บ๊ายบาย